เสียงลม พัดผ่านช่องหน้าต่างห้องเรียนเก่าหลังนี้ เสียงที่แผ่วเบา แต่เยือกเย็นจนแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูก แสงจันทร์ส่องหลอดผ่านบานกระจกที่แตกหัก สะท้อนเป็นเงาแปลกประหลาดบนผนัง ห้องนี้ เงียบ เงียบจนน่ากลัว เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นตุบๆ ห้อง สามศูนย์สี่ อาคารเรียนเก่าแก่ของมหาวิทยาลัยศรีนคร ตำนานเล่าขานกันว่า เป็นห้องที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก และวิญญาณที่ไม่ใครกล้าเอ่ยชื่อ ผม อาร์ต นักศึกษาปีสองคณะศิลปกรรมศาสตร์ ได้รับมอบหมายให้ทำรายงานวิจัยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัย และห้อง สามศูนย์สี่ นี่แหละ คือจุดหมายปลายทางที่ผมไม่อยากจะไป แต่ก็ต้องไป เพราะอาจารย์บอกว่า นี่คือหัวข้อที่น่าสนใจที่สุด และเป็นเรื่องที่หลายคนพยายามจะลืมเลือนไปแล้ว ผมมาถึงห้อง สามศูนย์สี่ ในคืนที่ฝนตกพรำๆ บรรยากาศชวนขนลุกตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบเข้ามา อากาศหนาวเย็นผิดปกติ แม้จะเป็นฤดูร้อนก็ตาม กลิ่นอับชื้น ปนกลิ่นอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูก คล้ายกับกลิ่น ดิน กลิ่นและเลือดแห้งๆ ลอยวนเวียนอยู่ในอากาศ ผมพยายามไม่ให้ความกลัวครอบงำ รีบเปิดไฟ แต่ไฟก็สว่างเพียงเล็กน้อย แสงไฟสั่นไหว ราวกับจะดับลงทุกเมื่อเชื่อวัน ผมเริ่มต้นด้วยการสำรวจห้อง โต๊ะเก่าๆ เก้าอี้ที่หักพัง กระดานดำที่เต็มไปด้วยคราบฝุ่น ทุกอย่างดูเก่าแก่ และเต็มไปด้วยความทรงจำที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ความทรงจำที่ดี ในมุมหนึ่ง ผมพบสมุดบันทึกเล่มเก่า ปกหนังสีดำ ดูเก่าคร่ำคร่า ผมหยิบมันขึ้นมา แผ่นกระดาษเหลืองกรอบ ตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือที่ดูสั่น อ่านยาก แต่ก็พอแยกแยะได้ เป็นบันทึกของนักศึกษาคนหนึ่ง ที่เขียนเกี่ยวกับความรู้สึกหวั่นไหว ความหวาดกลัว และความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ผมอ่านต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงบันทึกวันสุดท้าย ที่เขียนไว้ว่า มันมาแล้ว มันกำลังมา ฉันรู้สึกได้ ฉันไม่ไหวแล้ว หลังจากนั้นก็เป็นเพียงแค่รอยเปื้อนสีแดงเข้มบนกระดาษเหมือนกับคราบเลือด ผมรู้สึกขนลุก มือสั่น ใจเต้นแรง ผมรีบปิดสมุดวางมันลงบนโต๊ะ ความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมองผมอยู่ ความรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกเย็นเยือกปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียง เสียงแผ่วเบา เหมือนเสียงร่ำไห้ ไกลๆ แต่ก็ใกล้ๆ เหมือนอยู่ตรงข้างหลังผม ผมหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไร ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงแค่ลม แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่ มันดังขึ้น ชัดเจนขึ้น เป็นเสียงร่ำไห้ เจ็บปวด และสิ้นหวัง ผมรีบเก็บสมุดบันทึก รีบเก็บของ แล้ววิ่งออกจากห้อง สามศูนย์สี่ อย่างเร็วที่สุด ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ลมหายใจหอบ ผมมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใคร ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเลยสักคน ผมวิ่งไปจนถึงหน้าอาคาร หันกลับไปมองห้อง สามศูนย์สี่ ห้องนั้นยังคงเงียบ เงียบสงัด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจผมรู้ดีว่ามีบางสิ่ง บางอย่างที่ยังคงอยู่ในห้องนั้น หลังจากนั้นผมก็พยายามจะลืมเรื่องราวในคืนนั้น ลืมเรื่องห้อง สามศูนย์สี่ ลืมเรื่องสมุดบันทึก ลืมเรื่องเสียงร่ำไห้ แต่ผมก็ทำไม่ได้ เพราะทุกๆคืน ผมมักจะฝัน ร้าย ฝันเห็นห้อง สามศูนย์สี่ ฝันเห็นเงา ฝันเห็นดวงตา ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้น และที่สำคัญ ผมยังได้ยินเสียงนั้น เสียงร่ำไห้ที่ดังขึ้นทุกคืน ดังขึ้นเรื่อยๆ จนผมแทบจะทนไม่ไหว เพื่อนๆ ผมและแม้กระทั่งอาจารย์ ต่างก็พยายามจะให้กำลังใจผม แต่พวกเขาไม่เข้าใจ พวกเขาไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ผมเจอมา พวกเขาไม่รู้ว่ามีบางสิ่ง บางอย่างในห้อง สามศูนย์สี่ ที่ไม่ควรจะถูกปลุกขึ้นมา และที่สำคัญ พวกเขาก็ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อมัน หลายปีผ่านไป ผมยังคงสั่นสะท้านทุกครั้งที่นึกถึงห้อง สามศูนย์สี่ และเสียงร่ำไห้ในความทรงจำ เสียงนั้นค่อยๆเปลี่ยนไป จากเสียงร้องไห้จนกลายเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบา บางครั้งเหมือนกำลังเรียกชื่อผม บางครั้งก็เหมือนกับกำลังร้องขอความช่วยเหลือ จนถึงทุกวันนี้ ผมยังคงไม่รู้ว่าเสียงนั้นคืออะไร และใครกันแน่ที่อยู่ในห้อง สามศูนย์สี่ แต่สิ่งที่ผมรู้คือมันยังคงอยู่ที่นั่น รอคอยใครบางคน หรือบางสิ่งบางอย่าง คุณคิดว่าเสียงนั้นคืออะไร?